ข่าวด่วนทุกคน ทัวร์ลงนักร้องสปปลาวนะครับหลังนำเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไป cover นะครับทัวร์ที่บอกกับทุกคนเป็นทัวร์คนดีทัวร์คนน่ารักนะครับที่ไปแสดงความคิดเห็นครับให้กำลังใจทางด้านน้องพิมพ์สนุกนักร้องจากประเทศสปปลาวประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับได้นำเพลงสาวสำน้อยคอยฮักไป cover ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับขอบอกเลยว่าเพราะมากๆนั่นเองครับทุกคนน้องพิมพ์สนุกครับทุกคนได้ cover นะครับลงช่องสิงห์ภูไทยสตูดิโอครับทุกคนเรียกได้ว่าลงเนี่ยแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองครับยอดวิวเนี่ยกำลังพุ่งกำลังไหลเลยครับตอนนี้แล้วก็เจอระบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าให้ตอนนี้ยอดคอมเมนต์ครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับของน้องเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจน้องสนุกน้องพิมพ์สนุกนะครับกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่านะครับเป็นคนแรกๆนะครับทุกคนที่ได้นำเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปร้อง cover นะครับอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนได้พูดกับทุกคนไปบอกว่าตอนนี้เนี่ยเพลงของน้องครับรันไปทุกวงการแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องต่างประเทศครับทุกคนหรือนักร้องในไทยตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะแกะกันเลยทีเดียวครับล่าสุดทุกคนก็มีมือกลองครับทุกคนอย่างอาจารย์แซกนะครับที่ได้นำเพลงของน้องเนี่ยไปเล่นกลองแล้วแล้วทำเป็นเวอร์ชั่นกลองครับเพราะมากๆครับทุกคนเนาะตอนนี้รันทุกวงการแล้วนะไม่ว่าจะเป็นบาสโลปนะครับทุกคนที่นำเพลงของน้องเนี่ยไปเต้นโอ้โหเรียกได้ว่าได้รับกระแสตอบรับดีสุดๆเลยนะครับทางช่องครูน้อยนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกครับทุกคนว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ค่อนข้างร้องยากมากๆและคำแต่ละคำที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยได้แต่งออกมาครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นคำที่ละเมียดละไมแบบสุดๆนะแล้วจะออกเป็นแบบลาวเป็นแบบอีสานขนานแท้ครับทุกคนและพี่น้องสาวปปลาวเนี่ยก็เลยนำไปร้องแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากครับต้องขอชื่นชมจริงๆครับทุกคนที่นำเพลงนี้ไปร้องแล้วก็เพราะไปอีกแบบหนึ่งนะครับของน้องพิมพ์สนุกนะครับจากสปปลาวนั่นเองสาวสำน้อยคอยฮักครับซึ่งต้องบอกว่าเขาได้มีการเขียนเป็นภาษาลาวด้วยครับทุกคนแล้วก็ภาษาไทยด้วยนะสำหรับสาวสำน้อยคอยฮักนี่โอ้โหทุกคนนะเมื่อเขาได้รับคำชมแบบนี้ทัวร์คนดีไปลงแบบนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่าน้องพิมพ์สนุกครับทุกคนมีแรงใจมีแรงฮึดนะครับที่จะมา cover เพลงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในเพลงต่อๆไปอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ครับทุกคนดังไกลไปทั่วโลกแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ชาวต่างชาตินะครับแห่เอาเพลงนี้ไปไป react กันเยอะแยะมากมายบางคนพยายามจะแต่งตัวเหมือนอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้แบบว่าได้แต่งตัวเป็นคนไทยเนาะมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งครับทุกคนกับการแต่งชุดลำเพลินแล้วร้องแบบวิวสวยๆเหมือนที่น้ำเพชรสตูดิโอเนี่ยได้ถ่ายทอดออกมาบนหน้าจอให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ดูกันครับทุกคนและตอนนี้นะครับวงการรถแห่วงการหมอลำนะครับก็กำลังทยอยครับทักมาขอบอสโจยมนินนะครับทุกคนเพื่อที่จะ cover เพลงนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็การ cover เนี่ยเป็นอะไรที่ดีอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนที่จะทำให้ เพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนยอดวิวพุ่งขึ้นเรื่อยๆ ยอดวิวไหลเรื่อยๆนะครับยอดวิวไม่นิ่ง เพราะว่าอย่างสปคนสปปลาวเอามา cover เนี่ยคนที่สปปลาวก็จะเอ๊ะเพลงนี้ต้นฉบับใครนะทำไมร้องแล้วยอดวิวพุ่งจังเลย ฉันจะเอามา cover บ้างดีกว่า ฉันจะเปิดฟังบ้างดีกว่า เขาก็จะคิดแบบนี้นะครับ อย่างคนต่างประเทศที่เขานำเพลงเนี่ยไป react เนาะในเรื่องของการแต่งตัว accessory ต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็จะทำให้คนเนี่ยแห่เข้าไปดูนะว่าโอ้ยเพลงนี้ใครเป็นคนร้องอยากจะดู เอ็ม วี เต็มจริงๆเลยนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ดันได้จนถึงหนึ่งในในมาแรงแต่สุดแล้วแต่เพลงนะทุกคนที่เขาจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้การตอบรับได้กระแสการตอบรับจากคนทั่วโลกนะครับต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยดังไกลไประดับโลกนะครับสามสิบสี่ของโลกนะเป็นมิวสิกวิดีโอยอดนิยมนั่นเองครับปังมากๆนี่ตอนนี้ก็คือตอนแรกที่อุ้มอิ้มได้มีการนำเสนอข่าวไปครับคนที่ออกมา react เนี่ยก็มีประมาณ สี่ถึงห้า ประเทศ ตอนนี้นับไม่ถ้วนแล้ว แล้วก็อุ้มอิ้มเอามาพูดไม่ไหวแล้วเพราะว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนต่างประเทศเยอะมากมีทั้งเอเชียนะครับทุกคนมีทั้งฝั่งยุโรปมีทั้งฝั่งแอฟริกาครับที่ได้ออกมา react เพลงนี้แล้วก็สองสาวนะ แอฟโฟซิสนะครับก็ได้มีการมาคอมเมนต์ในช่องอิ่มข่าวกระแสอยู่บ่อยๆก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับตอนนี้นะสองสาวแอฟริกานะครับทุกคนก็เวลาที่อุ๋งอิ๋งทำอะไรเนี่ยเขาก็จะออกมาอ่าเขาเรียกว่าอะไรให้การตอบรับแล้วก็มีการสนับสนุนผลงานน้องอยู่เสมอนะครับสำหรับสองสาวสองคนนี้ครับทุกคนก็ถือได้ว่า ดังไกลไปทั่วโลกจริงๆนะครับวันนี้นะครับขอบคุณช่องนะครับสิงห์ภูไทยสตูดิโอด้วยนะครับทุกคนที่ได้มีการปล่อยเพลงนี้ออกมาเนาะก็ถือว่าแฟนแฟนคลับของน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้การตอบรับดีมากๆเลยแล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับเยอะมากๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับสาวสำน้อยคอยฮักน้องพิมพ์สนุกนะครับ cover นี่เวอร์ชันนั่นเองก็ถ่ายทำ เอ็ม วี แบบใส่ชุดแบบสปปลาวนะครับเป็นเป็นแบบว่าสไตล์ของเขาเลยแล้วก็ด้านหลังก็เป็นแบบฉากที่ประเทศสปปลาวใช่ไหมทุกคนเนาะสวยงามเป็นฉากไฟนะครับก็ถือว่า ดีมากถ่ายทำ เอ็ม วี ลงทุนดีหมด production ดีหมดนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยถ้าจะมี เอ็ม วี อิมมองว่าไม่เหมาะเพราะว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะใช้คำร้องสลับไปสลับมาแต่อันเนี้ยเป็นเป็นเวอร์ชันร้องยืนร้องสวยๆแบบอุ๋งอิ๋งเนี่ยถูกแล้วนะครับสวยงามมากๆนะแล้วตอนนี้คือโอ้โหเต็มแอปต่อต่อไปแล้วนะทุกคนสำหรับคนที่ใช้แผ่นเสียงนี้ไปเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจอีตันนะทุกคนหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่นำแผ่นเสียงนี้นะครับมาเล่นเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยใครเล่นยอดวิวก็ขึ้นหมดครับทุกคนเพราะว่าแฟนๆของน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ search นะแล้วก็อยู่กันแบบ real time จริงๆนะครับทุกคนดูกันแบบว่าใครแบบ cover วันนี้มีข่าวอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งนะอุ้มอิมก็จะรับทราบก่อนเพื่อนตลอดเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่ ได้นำเรื่องราวเหล่านี้ครับทุกคนมาฝากอุ้มอิ่มเนาะต้องบอกว่าไม่ว่าจะมี feedback ไหนทุกคนก็จะนึกถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแสตลอดก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้เอาเรื่องราวของสาวสปปลาวแล้วก็ต้องขอชื่นชมนะว่าเขาร้องออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวเป็นสไตล์ของเขาเลยนะครับทุกคนเนาะสไตล์ใครสไตล์มันอุ๋งอิ๋งก็คือน้องเป็นเวอร์ชันต้นฉบับก็ต้องบอกว่าเพราะอยู่แล้วเพราะมากอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าโอ้คำร้องทำนองคือยากมากๆอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็เผยว่า แต่งให้ตามเพดานของนักร้องนะทุกคนอุ๋งอิ๋งอ่ะก็ถือว่าอาจารย์บิ๊กคือ มองว่าน้องเก่งอยู่แล้วแล้วก็ร้องได้อยู่แล้วสำหรับทำนองลำเพลินนะครับก็เลยแต่งให้แบบ จุกๆแบบนี้เลยนะครับใช้คำร้องทำนองที่แบบว่าโอ้โหนะบางฟังอุ้มยังฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าคือคือแปลว่าอะไรต้องมีการทักไปถามอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ซึ่งเป็นคำค่อนข้างที่จะโบราณแล้วก็เป็นคำที่ ระเมียดระไมครับทุกคนนะอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับยิ่งใช้คำโบราณสอดแทรกเข้ามาในเพลงเนี่ยยิ่งทำให้คนที่ฟังเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะไปค้นหาจังเลยอะว่าคำคำนี้มันคืออะไรบางคนทักมาถามอุ้มอิ่มนะว่าอุ้มอิ่มคำคำนี้มันคืออะไรอะแปนแวนแปนแวน <laughs> ซึ่งอุ้มอิ่มก็อธิบายได้เท่าที่อุ้มอิ่มก็ทักไปถามอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ต่อนะ เอฟ ซี ทักมาถามอุ้มอิ่มเนี่ยนะครับอุ้มอิ่มก็ทักไปถามอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ตอบมาอุ้มอิ่มก็ส่งให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับซึ่งพ่อพ่อแม่แม่บางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างอ่าอยู่คนละภาคอะไรเงี้ยก็อาจจะแปลไม่ออกนะครับก็เอ็นดูความน่ารักครับทุกคนแล้วก็อุ้มอิ่มเชื่อว่านะครับอ่าในอนาคตเนี่ยคนเนี่ยจะเอาอาจารย์นักแต่งเพลงเนี่ยจะเอาคำโบราณเนี่ยมาแต่งให้เข้ากับเพลงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอุ้มอิ่มคิดว่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนั่นเองวันนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับเข้าไปดันๆเชียร์นะครับเพลงของน้องสนุกด้วยพิมพ์สนุกนะสาวสำน้อยคอยฮักครับทุกคนที่ช่อง สิงห์ภูไทยสตูดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ